สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเรายังคงอยู่ในหน่วยของการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ บัญญัติไตรยางศ์ซึ่งเมื่อเราเรียนจบหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราจะสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์เป็นตอนที่ 3 แล้วนะคะ ซึ่งเมื่อเราเรียนรู้กันไปในครั้งนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ได้นะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับบัญญัติไตรยางศ์กันหน่อยดีกว่าค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าการแสดงวิธีหาคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์เนี่ยเราทำได้อย่างไร ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะต้องมีการเขียนซึ่งแบ่งออกเป็น 3 บรรทัดนะคะ บรรทัดแรกก็คือเขียนความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่ง2สิ่งตามโจทย์กำหนดนะคะ โดยให้จำนวนของสิ่งที่ต้องการหาเนี่ยอยู่ทางขวามือ ย้ำอีกครั้งนะคะ สิ่งที่ต้องการหาอยู่ทางขวามือนะคะ จากนั้นบรรทัดที่2นะคะก็คือหาจำนวนของสิ่งที่อยู่ทางด้านขวา โดยให้จำนวนของสิ่งที่อยู่ทางซ้ายเป็น1หน่วย และบรรทัดที่3หาจำนวนของสิ่งที่อยู่ทางขวาตามที่โจทย์ต้องการนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาลองแก้โจทย์ปัญหาโดยการใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะในสถานการณ์ต่างๆกันค่ะ มาดูสถานการณ์แรกกันนะคะ ต้นกล้าใช้สี2กระป๋องในการทาผนังห้องเรียน40ตารางเมตร ถ้าต้นกล้าใช้สี5กระป๋อง ต้นกล้าทาสีผนังห้องเรียนได้กี่ตารางเมตรค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเขามีการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างสิ่งสองสิ่งนั่นก็คือสีนะคะ สี ที่เป็นกระป๋องกับอะไรคะ กับการทาผนังห้องเรียนเป็นตารางเมตรนะคะ มีการเปรียบเทียบกัน เมื่อนักเรียนอ่านโจทย์เข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนลองมาตอบคำถามไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ คำถามแรกนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ต้นกล้าทาสีผนังห้องเรียนได้กี่ตารางเมตร แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะ มีอะไรบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ ต้นกล้าใช้สี2กระป๋องในการทาผนังห้องเรียน 40 ตารางเมตร ต้นกล้าใช้สี 5 กระป๋องนะคะ เรามาดูกันซิว่าเราจะหาได้อย่างไรว่าต้นกล้าทาสีผนังห้องเรียนได้ทั้งหมดกี่ตารางเมตรนะคะ เริ่มต้นโดยต้นกล้าใช้สี2กระป๋องทาผนังห้องเรียนได้กี่ตารางเมตรคะ โจทย์บอกเราแล้วถูกต้องไหมคะ 40 ตารางเมตรนั่นเอง คำถามต่อไปค่ะ ถ้าต้นกล้าใช้สี1กระป๋อง จะทาสีผนังห้องเรียนได้กี่ตารางเมตร นักเรียนจำได้ไหมคะว่าเราจะหาได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะ เศษ 40 ส่วน 2 นั่นเองนะคะ เศษ 40 ส่วน 2 ตารางเมตร สุดท้ายค่ะ ถ้าต้นกล้าใช้สี 5 กระป๋อง จะทาผนังห้องเรียนได้กี่ตารางเมตร สามารถทราบได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือการที่เรานำ5กระป๋องคูณด้วยสีที่เปรียบเทียบ 1 กระป๋องนะคะ นั่นก็คือเศษ 40 ส่วน 5 นั่นเอง 5 คูณเศษ 40 ส่วน 5 จะมีค่าเท่ากับ 100 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบขั้นตอนในการหานะคะว่าต้นกล้าทาสีผนังห้องเรียนได้กี่ตารางเมตร เราก็นำไปสู่การเขียนแสดงวิธีทำให้ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือเริ่มจากบรรทัดที่ 1 ค่ะ ต้นกล้าใช้สี 2 กระป๋องนะคะ ทาห้องเรียน 40 ตารางเมตร นักเรียนจะเห็นได้ว่า 40 ตารางเมตรจะเขียนอยู่ทางด้านขวามือหรือด้านหลัง เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการจะหานั่นก็คือทาสีผนังห้องได้กี่ตารางเมตรนั่นเองนะคะสำหรับบรรทัดที่ 2 ค่ะ เราเปรียบเทียบกับ 1 กระป๋องค่ะ ถ้าต้นกล้าใช้สี 1 กระป๋อง จะทาผนังห้องเรียนได้เท่าไหร่ นั่นก็คือเศษ 40 ส่วน 2 นั่นเอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ 20 ตารางเมตรนะคะ บรรทัดที่ 3 ค่ะ ต้นกล้าใช้สี 5 กระป๋อง สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ถ้าสี 5 กระป๋องจะทาห้องเรียนได้กี่ตารางเมตรนะคะ จากนั้นเราก็นำ 5 คูณด้วยอะไรคะ เศษ 40 ส่วน 20 นะคะ หรือ 100 ที่เราหามาได้เมื่อสักครู่นี้ เป็น 100 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ดังนั้นต้นกล้าใช้สี 5 กระป๋อง ทาผนังห้องเรียนได้ 100 ตารางเมตร ตอบ 100 ตารางเมตรนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจนะคะ เรื่องนี้เราเรียนมาเป็นตอนที่ 3 แล้ว นักเรียนน่าจะพอเข้าใจในส่วนของการเขียนในรูปแบบของบัญญัติไตรยางศ์นะคะ เรามาดูสถานการณ์ต่อไปค่ะ แม่ค้าขายขนม 12 ชิ้น ราคา 72 บาท ถ้าแม่ค้าขายขนมได้เงินจำนวน 42 บาท แม่ค้าขายขนมไปกี่ชิ้น นักเรียนลองอ่านทวนอีกครั้งนะคะ แม่ค้าขายขนม 12 ชิ้น ราคา 72 บาท ถ้าแม่ค้าขายขนมได้เงินจำนวน 42 บาท แม่ค้าขายขนมไปกี่ชิ้น สังเกตโจทย์ข้อนี้ดีๆนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แม่ค้าขายขนมไปกี่ชิ้นค่ะ แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะ เขาบอกอะไรเราบ้าง ใช่แล้วค่ะ แม่ค้าขายขนม 12 ชิ้น ราคา 72 บาท แม่ค้าขายขนมได้เงิน 42 บาทค่ะ นักเรียนดูดีๆนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามครั้งนี้คือถามจำนวนชิ้นที่แม่ค้าขายขนมได้นะคะ ฉะนั้นเวลาเราไปเขียนในการหาคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นักเรียนต้องดูให้ออกว่าเขาถามอะไร เราจะต้องวางสิ่งนั้นไว้ทางขวามือนะคะ อย่าลืมค่ะ เรามาช่วยกันตอบคำถามกันนะคะ ขายขนมได้ 72 บาทนะคะ ขายขนมได้กี่ชิ้นคะ72 บาท ขายขนมได้กี่ชิ้น 12 ชิ้นนั่นเองค่ะ ทำไมครูถึงถามเป็นชิ้น เพราะสิ่งที่โจทย์ต้องการหา เขาต้องการให้เราหาขนมที่ขายได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดขายขนม 1 บาท ได้เงิน 1 บาท จะขายขนมไปกี่ชิ้นคะ หาได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือการที่นำ 12 ส่วนด้วย 72 นั่นเอง เศษ 12 ส่วน 72 ชิ้นนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าแม่ค้าขายขนมได้เงิน 42 บาท จะขายขนมได้กี่ชิ้น เราสามารถหาได้อย่างไรคะ เราก็นำ 42 บาทคูณด้วยเศษ 12 ส่วน 72 ชิ้นนะคะ ซึ่งก็จะได้คำตอบเป็น 7 ชิ้นนั่นเองค่ะ นักเรียนอาจจะต้องสังเกตดีๆนะคะ ในข้อนี้อย่าลืมว่าโจทย์ข้อนี้เขาต้องการหาจำนวนชิ้น ดังนั้นชิ้นจะต้องอยู่ทางขวามือนะคะ เดี๋ยวเราไปลองเขียนเป็นการแสดงวิธีทำกันค่ะ บรรทัดแรกนะคะเราก็เขียนความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งสองสิ่งนั่นก็คือจำนวนเงินและจำนวนชิ้นนั่นเอง แต่ชิ้นจะต้องอยู่ทางด้านขวามือนะคะ เพราะว่าคำถามเขาถามเราเป็นชิ้นค่ะ แม่ค้าขายขนมได้เงิน 72 บาทต้องวางก่อนนะคะ ขายขนมไป 12 ชิ้น บรรทัดที่ 2 ค่ะ เปรียบเทียบกับ 1 บาทค่ะ ถ้าแม่ค้าขายขนมได้ 1 บาท จะขายขนมไปได้เท่าไหร่คะ เศษ 12 ส่วน 72 ชิ้นนั่นเองค่ะ นักเรียนดูตรงนี้ดีๆนะคะ เศษ 12 นะคะ นักเรียนจะต้องนำจำนวนที่อยู่บรรทัดแรกทางด้านขวามือนะคะ เขียนเป็นตัวเศษก่อน ตัวส่วนก็คือตัวทางซ้ายนะคะ เศษ 12 ส่วน 72 ชิ้นค่ะ ถ้าแม่ค้าขายขนมได้เงิน 42 บาท จะขายขนมไปเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามเรา เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ นั่นก็คือนำ 42 คูณด้วยเศษ 12 ส่วน 72 นั่นเองค่ะ ซึ่งจะได้เป็น 7 ชิ้นนะคะ ดังนั้นถ้าแม่ค้าขายขนมได้เงิน 42 บาท จะขายขนมได้ 7 ชิ้นนั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ดูลำดับขั้นตอนในการแสดงวิธีทำดีๆนะคะ มาดูอีกสักหนึ่งสถานการณ์ค่ะ อาหารสุนัข 3 กิโลกรัม บอยเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่งได้ 12 วัน ในเดือนเมษายนต้องซื้ออาหารให้สุนัขตัวนี้กี่กิโลกรัม อ่านอีกครั้งนะคะ อาหารสุนัขเนี่ย 30 กิโลกรัม บอยเนี่ยใช้เลี้ยงสุนัขตัวหนึ่งได้ 12 วัน ในเดือนเมษายนต้องซื้ออาหารให้สุนัขตัวนี้กี่กิโลกรัม ลองมาคิดดูนะคะ นักเรียนทุกคนช่วยกันตอบคำถามคุณครูนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือต้องซื้ออาหารให้สุนัขตัวนี้กี่กิโลกรัมนะคะ แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะ มีอะไรบ้างคะ บอกว่าอาหารสุนัขเนี่ย 3 กิโลกรัม บอยใช้เลี้ยงสุนัขตัวหนึ่งได้ 12 วัน แล้วก็บอกว่าในเดือนเมษานะคะ คราวนี้นักเรียนพอเห็นคำว่าเดือนเมษายนนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนเดือนเมษายนเนี่ยให้กลายเป็นวันนะคะ ซึ่งเดือนเมษายนมีกี่วันคะ ใช่แล้วค่ะ 30 วันนั่นเองนะคะ บอยเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่ง 12 วันใช้อาหารสุนัขกี่กิโลกรัมคะ 30 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ถ้าบอยเลี้ยงสุนัขตัวนี้นะคะ 1 วันค่ะ จะใช้อาหารสุนัขกี่กิโลกรัมคะ เราหาได้อย่างไรคะ 30 เศษ 30 ส่วน 12 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ และคำถามค่ะ บอยเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่ง 30 วันค่ะ 30 วันมาจากไหน ก็คือมาจากเดือนเมษายนนั่นเอง จะใช้อาหารสุนัขกี่กิโลกรัมคะ หาได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เรานำ 30 วันคูณด้วยเศษ 30 ส่วน 12 นั่นเองค่ะ ซึ่งจะได้เป็น 75 กิโลกรัมค่ะ จากนั้นเราลองมาเขียนให้อยู่ในรูปแบบของบัญญัติไตรยางศ์กันนะคะ บรรทัดแรกค่ะ เราต้องเขียนความสัมพันธ์ของสิ่งสองสิ่งถูกต้องไหมคะ นั่นก็คือวันกับกิโลกรัม แต่กิโลกรัมจะต้องไปอยู่ทางด้านขวามือเห็นไหมคะ เพราะว่าคำถามของเราเนี่ยเขาถามกิโลกรัมค่ะ อาหารเป็นกี่กิโลกรัม ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการจะหาที่เป็นหน่วยกิโลกรัมจะต้องวางไว้ขวามือนะคะ ฉะนั้นเวลาเราเขียนบรรทัดแรกเราก็ต้องเริ่มต้นจาก บอยเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่ง12 วันก่อนค่ะ ใช้อาหารสุนัข 30 กิโลกรัม บรรทัดที่ 2 เราเปรียบเทียบกับ 1 วันค่ะ ถ้าบอยเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่ง1วัน จะใช้อาหารสุนัขก็คือเศษ 30 ส่วน 12 นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ เศษ 30 อยู่ทางด้านขวามือในบรรทัดที่ 1 ฉะนั้นเราต้องเขียนไว้เป็นตัวเศษนะคะ และส่วนด้วย 12 ซึ่งอยู่ทางซ้ายค่ะ สุดท้ายสิ่งที่โจทย์ถามเรานะคะบอยเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่ง30 วัน ใช้อาหารสุนัขเท่าไหร่ เราก็เอา 30 วันนะคะ คูณด้วยเศษ 30 ส่วน 12 นั่นเองค่ะ จะได้เท่ากับ 75 กิโลกรัมค่ะ ดังนั้นเดือนเมษายนก็จะต้องซื้ออาหารให้ สุนัขตัวนี้เนี่ย อย่างน้อยก็ต้อง 75 กิโลกรัมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอจะเข้าใจหลักการในการ แสดงวิธีทำในรูปแบบของบัญญัติไตรยางศ์นะคะ และลักษณะโจทย์ที่สามารถใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการแก้ปัญหาได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ นั่นก็คือการเขียนแสดงวิธีการหาคำตอบ โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ โดยจะมีทั้งหมด 3 บรรทัดนะคะ บรรทัดแรกเราจะต้องเขียนความสัมพันธ์ของปริมาณของสิ่งสองสิ่งตามที่โจทย์กำหนดก่อน โดย ให้จำนวนนะคะ สิ่งที่เราต้องการจะหานะคะ ดูจากหน่วยก็ได้นะคะ หรือสิ่งที่เราต้องการจะหา เพราะบางครั้งหน่วยจะเท่ากันเหมือนกันนะคะ ให้อยู่ทางขวามือเสมอนะคะ สิ่งที่ต้องการหาต้องอยู่ทางขวามือนะคะ สำหรับบรรทัดที่2นะคะ เราต้องหาจำนวนของสิ่งที่อยู่ทางขวามือโดยเปรียบเทียบนะคะกับ1หน่วยนะคะ และบรรทัดที่3จะต้องหาจำนวนของสิ่งที่อยู่ทางขวามือ ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ถามเรานั่นเองนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจนะคะ ซึ่งในเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยสามารถที่จะทำให้เราแก้โจทย์ปัญหาต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นักเรียนพยายามทบทวนบทเรียนเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีงานมามอบหมายให้นักเรียนทำเช่นเคยค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่2นะคะ ในหน้า 12 และหน้า 13 ค่ะ มี2หน้านะคะ นักเรียนจะได้ทบทวนในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์กันค่ะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยก็คือให้นักเรียนถ่ายรูปงานนะคะ ให้ชัดเจนเห็นเลขหน้านะคะ และส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ